บทที่สิบทสวดมหาสัมมิสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมายังภะควาสักเกสุวิหารติกับปิลาวัตุสมิงมหาวนเนมหาตาภิกุสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิพิกุสเตหิสเพเหวะาอารหันเตหิ ทัศหิจะโลกตธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาหนติภควันตังทัศนายะพิกูสังกะจัตโโคจตุนังสุทธาวาสกายกานังเทวนางเอตัทาโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหะติกะเปรละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิคูสังเกนะสัตถิงปัญจมัติหิพิคูสัตเตหิสัพเพเหวาอรันตาหิทัศหิจะโลกาทาตุทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาหนติภควันตังทัศนายะพิคูสังกจะ ย,นนย,ยันนูณะมายมปิกเยนะปควาเตนุปัสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาปควาโตสันติเกปะเกกะคาถาภาษายาติ อัตโขตาเทวตาเสวยยถาปินามะพลวะปุริโสสัมมติตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาริตังวาภาหังสมิเชยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตโตปุระโตปัตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกามันตังอัังสุเอกามันตังอุตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอีมังขาทังอภัสสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมมหีมังธรรมมสมยังทกิตาเยวะอ ปะอรัชิตาสังขติอตโคอประราเทวตาพระควาโตสันติเกอีกมังขาทางอภา,าสิตันตระพิโควสมาธห่างสุจิตตังอัตโนอุจุกะมะกังสุสาระถีวเนตานิฆะเหตวาอินทริยานิยรักขันติปนิตาติอตโคอประราเทวตาประควันพระควาโตสันติเกอีกมังขาทางอาภาสิเชตวาขีลัง เชตวะปะรีคังอินทขีลาโอหัจจะมะเนชาเตจรนติสุทธาวิมาราจ,จคุมตาสุทันตาสุโูนคติอัตโคอปาราเทวตาปะขวะโตสันติเกอ,อีมังขาทางอภาสิเยเกจิพุทธังสรณนาคตาเสนเตขมิสันติอปายาภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายอย่างปะริปูเรสันติติอัตโขปะขวา,าพิขอะามันเตสิเยผุยเยนะทิคเวทัสสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปริตาเห ผลติตถาคตังทัศนายาพิคูสังฆะเยปิดเตพิคเวเหสุมัตตาอติตามัทนานังอรหันรร S, โตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปะกวันตานังอิตตปรามายะวะเทวจารสันนิปติตาเหสุงเสยยะถาปิดมายหังอิตารหิเยปิดเตพิคเวพวิสันติอนาคตะมัทนานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปะกวันตานังอิตตปรามายะวะเทวตาสันนิปติาระวิสันติเสยยะถาปิมายหังอิตารหิ อาจิกิสามีพิกเวเทวากายานังนามามิกิตายสามิพิกเวเทวากายานังนามามิเทศิสามีพิกเวเทวากายานังนามามิตังสุนาถาสาธุการมณสิกโรธาภาสิสามิติเอวังพันเตติโคเตพิขูปภควาโตปัจจโสสุภควาเอตาทะโวจะสิโลกะมนุก,กัสมิตยาถาภูมมาตทสิตาเยสิตาคิริขพรังปะหิตตตา สมาหิตาปุถุสีหาวะสันลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมณะสาสุทธาวิปปะสัน,นมะนาวิลาเผยโยปจัสเตยัตวาวะเนกปิลาวัทเวตโตอมันตยิสัทธาสาวะเกศาสเนระเตเทวากายา อภิกันตาเตาวิชานะาถาพิโคเตาจ,จาตัปั๊บมกุุงสุตวาพุทธศาส์ศาส,าาสนาเตสัมปตุระหูยานางอมนุสานัทสนงังอปเปเกสตามัตถุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหสัสสานังอมนุาสานะัมัตสงอปเปเกนันตามัตถุงทิสาสภาพุทธาอาหงตันจัดสัพังอภิญญายะววกิตวานะัจกุมารตาโต อมันตยิสัทธาสาวเกศศาสนเนระเตเทวกายยาพิกันตาเตวิชานาถพิโคโวเยโวหังกิตยิสามิขยาหิอนุปุปรโสสัตตาสหัสขาหัสสาวยาขาภูมิมากปพิลาวัตวาอิทิมตโตชุดติมตัวน้ำมันตัวยาสิโนมุทามานาพิกรรมุพิขูนางเสมิติงวนาชัสหัสาเหมมาวตายาขานนะตะวนิโนอิทิมัตโตชุดติมตัวน้ตมันตัวยาสิโน โมทัมนาภิกมุภูมิภูนังสมิติ vidéos, ת, ม efecto, มังวะนังสาตาคิราติสหัสายะขานนะนะต่วันิโนอิทิม, integ, ม, mission, ม, Acho, มันโตชุติมันโตนันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกมุภูมิภูนังสมิติังวะนังอิเจเตโส拉萨สหัสสายะขานนะนะต่วันิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมโตยัสสิโนโมทัมนาภิกมุภูมิภูนังสมิติังวะนังเวสามิตาปัญจสตายะขานนะนะต่วันิโน ทิมันโตชุดติมันโตนามันโตยาสสิโนโมธามานาพิคามวิคุนังสมิติวานางังกุมพิโรราชคาะฮิโกไวปุลสะนิเวสน,งนังฝุโยนาสตัดสหัสังยาขานังปายรูปาสติกุมพิโรราชคาะฮิโกสโสปาขาสมิติวานาังปุริมา ปุริมันจ mm ัตที่สังราชาทัตตารถโถปัสสาสติคันธปานาทิปติมหาราชายะจัสิโสปุตตาปิตัสสะพระโวยธนามามหาพลายที่มันโตชุดติมันโตนัำตัวยะสิโนโมทมานาพิการโมพิขุนังสมิติงวะนังทักกินันจัตที่สังราชาวิรุณถโธตปัสสาสติกุมมทนังอธิปติมหาราชายะจัสิโสปุตตาปิตัสสะพระโวยธนามามหาพลายที่มันโตชุดติมันโตนัำตัวยะสิโนโมทมานาพิการโมพิขุนังสมิติงวะนัง ปัชิมัญจัตที่สังราชาวิรูปักขู่ภาษาสตินาคนาธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะพะวนธนามามหาพลาอิธิมโตุชุดิมัญโตน้ำตัวยาสศิโนมุทธมนาพิกามุมิิคูนางสมิติงวนังอุตรันจัตที่สังราชากุเวโรตปัสสาสติยกขานางทิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะพะวนธนามามหาพลาอิธิมโตุชุดิมัญโตน้ำตัวยาสศิโนมุทธมนาพิกามุมิิคูนางสมิติงวนังปุริมาที่สั่งที่สั่งทศตารัตเถอทัตคีเนนะ วิรุฬโกปชิเมนะวิรุปโขก,กูเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจัตโรทิสาท,ทัธฐะมานาถาังสุวนนปวเนกไปลาวเทเวเตสังมายาวิโนโทาสาอาคูบไว,วจานิกาทิสทธามายากรเตนทุเวเตนท,ทูวิภูจวิภูโตสาจันทโนกามาเสตโทจะกิน,นุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปมัมโยจะเทวสุตโตจมัตลิจิตตเสนนจะคันโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิขโคเจวะติมพรสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาหาราชุพิโมทมานาพิกามุพิกูนังสมิติงวงานางอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตัตตชกาลมพระสตราอาคูปายคาสหายดิิ ยามุนาทัตารัฐาจะอาคูนาคายาสสิโนโเอราวันโนมาหาโคโสป,ปาขาสมิติงวนังเยนะคะราเชสหาัสาหารันติทิพาทิชาปะขีวิสุทธจะจัคโคเวหายาสาเตวนามัชะปัตตาจิตราสุปนนะอิติเตสะนามังอภยันตะทานาคาราชานามาสิสุปน,นัโตเคมามะกาสิปุทโทสรรหาหิวาจาหิปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวิเชระหัดเถนะ สมุทางอสุราตตาพาตาโรวาสะวัเตเสตอิธิมันโตวเยสสินุกาลาการชามหาพิสมาอสุราธานะาเวกสาเวปจิตติสุจิตติจจะปะหาราโทนมุจิสหสตัญจะผลิตานังสเพเวโรจนามากาสันนาิตวาพริงเสนังราหูพัทธปปะขมูสมยโยธานิปทันเตยิปขูนังสมิติงวะนัง <c oughs> อาโปจเทวาปัทวีจเตโชวโยุตถาขมูวารุณาวารุณาเทวา โสโมจยัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวาเยสสิโนทัศเศเษฐะทากายาสเพนพนะตาวนิโนอิทิมตุจติมันโตนันตยเยสสิโนโมทมานาภิกรรมวิคูังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหาลีจัตอสมาจะทุเวยมะจันตสุปนิสาเทวาจันทรรมคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูปุรคิตานคตขันนีปุรคิตวาอาคูมันทะวลาหกกาวาสุนัง วัศวโสเถโทสกโกปะขา,าปุริโสโทท่าสเสตเตทถทัตถากายาสัพเพน,าน,าาน,นันตะมณีโนอิติมันโตชุดติมันโตนัาโตยะสสินุโมธมานาพิการมุพิขุนางสมิติงวะนังอถากูสาภูเทวาฉละมขีสิขาริวะอริทกาจะโรชาจะอาุมมาปุพานิพาสินโนวรุณาสหธรรมาจะอะจ,จอุตตาจะอาเนชกาสุเลยะรลุจิลาอาคูอาคูาควาสะวะเนสิโนท่าเสตเถทัตถากายาสัพเพนันตะมณีโนอิติมันโตชุดติมันโตนัาโตยะสสินุโมธมนาพิการมุพิขุนางสมิติงวะนัง สมณามหาสมนา,าม,น,าามนุษามนุษย์สุตมาคิขาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปะทุสิกาอถา,า,า,าคูหารโยเทวาเยจารหิตะวาสินโนปารคามหาปารคาอาคูทเทวาเยสัสิโนท่าเสตเจจะตถากายาสัพเพนะนาตะวนินโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมโตยสัสิโนมธมนาพิกามุพิขูนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขาณสาสหะโอทะตะขายหาปมหาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามตาหาราคะชามิสกายาจัสสิโน พนัญญะอาคาปัชุโนโยทิสาอภวิสติทัเสเตเจรัทากายาสัพเพนานตตวินิโนอิทิมันโตจุติมันโตนั้โตยัสสิโนโมทธมนาภิกขมุปิกุณังสมิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจายัสสิโนลำพิตการามาเสถาโชตินนามาจจะอาสวานิมมรติโนอาคูถาคูปรานิมิตาทัเสเตจรัทากายาสัพเพนานตตวินิโนอิทิมันโตจุติมันโตนั้โตยัสสิโนโมทธมนาภิกขมุปิกุณังสมิติงวะนัง สัตเทเตเท,เทวนิกายาสัพเพนนตตวานิโนนาะมันวะเยนะอคันชูงเยจันเยสติสาสหาปวุฒาชาติมกีลงังโอขาตินะมะนาสวางทักเขโมคตรังนาคังจันทวอสิตาติตังสุพรมาปรามโตจะกปุตตะอิธิมโตสหสันนังกุมารโอติโสจะโสปาขะสมิติงวนางสหัสสะพระมาโลกานางังมหาพรม,มาทิตตติอุปปัปโนชุติมนโตพิสมากายโย ยัสสิโสทาเศรษฐิสราคปัญเจกะวัสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพพิกันเตสินเตเทเวสพรมเกมาาเสนาพิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอทะคันหัตถะพันธะราเคนะพันธะมัทโวสมันตาปริวาเระมาโวมยจิตะโกจินังอิติฐะมหาเสนกันหาเสนังเปศยิปานินา ตละมาหัจจะสรางกตวานะเพระวังยถาปุสโกเมโคธนายันโตสวิชโกตถาสวจทาวติสังคุโทอสยงวเสตันจาัพังปิญญายะวิว,วัติกิตวานาจุมาตัโตอมันแตยิสัทธาสาวกเกสัสเนระเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชานาถพิโวเตจะตับ จาอาตับปะมัรรุงสุตวาพุทธศาสสัสนังวีตะราเคหิตปกมุงเนสังโลมปิชยุงสพเพวิตาสังฆามาพยาติตายส,สัสนโนมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสตาติ